บัลลงดอร์ฟังคำถามดีๆนะครับบัลลงดอร์ ก่อนเมสซี่และโรนัลโดใครเป็นคนได้ครับโอ้ยเฮ้ย
มนุษย์คนสุดท้ายที่ได้
เฮีย
อ้าวแล้วกูจะออกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย
กูขอ
อันนี้คือมีความแค้นส่วนตัว
เอาไข่ไหมไอ้เหี้ย
ไม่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 
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ก่อนจะเข้ายุคเมสซี่โรนัลโดใครได้บอลโลกเฮ้ย ก่อนจะปีไหนปีไหนรู้ปีไหม
อันเดโอนาน่า
รู้ปีไหม
ปี2007
โอ้โห
กูมั่วเนี่ย
ตอบครับตอบครับ
กาก้าครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกครับ โอ้โห
กาก้า
กาก้า
เฮ้ยกาก้าเว้ยเพื่อน กาก้า